เดี๋ยวนะ
ใหญ่กว่ามืออีกอ่ะทุกคน
ไก่นี่เลย
อ่ะ
ค่อย ใส่มะนาวนิดนึง โอเค
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่คุณภาพดี และราคาสุดคุ้ม Free Time พาฟิน ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ แม่มังกรซีฟู้ดสาขาลาดพร้าว 87 ซึ่งนอกจากจะมีบุฟเฟ่ซีฟู้ดแล้วยังมีบุฟเฟ่ทุเรียน เบียร์และไวน์ให้ดื่มอีกด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ว่าน่าสนใจแค่ไหน เมื่อเข้ามาแล้วเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะทานบุฟเฟ่ราคาไหน ราคาเริ่มต้น 1,299 1,599 1,799 และ 1,999 ส่วนเรานั้นเลือกราคา 1,599 บาทค่ะ
มันจะทาน
เอา
ซึ่งความต่างของราคาก็อยู่ที่ขนาดของตัวกุ้งมังกรค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วว่าจะเอาราคาไหน เขาจะให้เราชำระเงินก่อน แล้วไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยค่ะ ที่นี่เขามี 4 รอบนะคะรอบละ
ถือให้ใช่ไหมฮะ
2 ชั่วโมง
อยากชิมดู
เริ่มรอบแรก 11.30 น. รอบ 2 14.00 น. รอบ 3 16.30 น. และรอบสุดท้าย 19.00 น.
ไวน์แดงฮะ อันนี้คือเพิ่งจะมากินไวน์ครั้งแรก
เอาจีบสิ
กินไม่เป็น พอดีกินเหล้ากับเบียร์
เมนูแรกมาแล้วจ้า ข้อดีของการทานบุฟเฟ่ที่นี่ก็คือ เราไม่ต้องมานั่งแกะให้เสียเวลาเลย
เริ่มเลย
บอกได้เลยว่าร้านนี้ คุ้มจริงๆ
อืม
อันนี้ กินไวน์ครั้งแรกนั่นน่ะ
อันนี้หอยชักตีน ครั้งแรกเหมือนกัน ดึงเลยเหรอ โอ้ นี่น้ำจิ้มเด็ด เมนูแซลมอนจ้ะ
แซลมอน
ดีปะ
คุ้ม
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว
ได้คนละชิ้น
ว้าว
เดี๋ยวลองชิม ใหญ่มาก โอ้ใหญ่เกิน
จะกินได้ไหม
อืม
เมนูจอปู อ๋อเนี่ย อืม อืม มาต่อกันที่กั้ง
มา <coughs> หนึ่งตัวเลย นี่เลยโอ้โหเนื้อ แบบเน้นๆ กินกับซีฟู้ด หวาน สด
ป
ต่อด้วยปูเลยนะ
ู
อันนี้นี่เขาจะทุบให้เราเรียบร้อยหมดละอันนี้
อือฮึ
แกะง่ายๆเลยนี่ นี่เลยนี่
ง่ายมาก
โอ้ โอ้ เน้นๆเลยนะ อืม สายปูห้ามพลาด
นุ่น
โห นี่แกะง่ายมาก
ป๊าบ ขอซูมหน่อยขอซูมหน่อย
นี่ จิ้มเลยนะเอาแบบนี้เลยนะ
เฮ้
นี่เลย
มัด
อื้อหือ อร่อยมาก
ดูทุกคน
จะบอกว่าเขามีเมนูให้เราเลือกเยอะมากๆเลยค่ะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะว่าเราจะสั่งอะไรกันมาอีกบ้าง
นี่มันล่องมาแบบ
อืมลองตรงนี้ไม่ได้เลย ตรงนี้ไม่ได้ โหอันนี้ เนี่ย
ปูนิ่มปูนิ่ม
ปูนิ่มทอด
ปูนิ่ม
อืม
ขอสาหร่ายก่อน
อืม อันนี้เด็ด ปูนิ่มทอด อืม
อุ้ยเราต้องชวนทำกัน นี่ นี่ ไข่ล้วน
เนี่ยเห็นไหมเครื่องดื่มร้อนมากเลย
ๆอุ้ย ต้องแกะยังไง
อืม หูฉลาม
หูฉลาม
อันนี้หูฉลาม อ่าถ้าไม่ ก็จะ ไม่มีรสชาติ ก็จะ
ชิม โอ้มีเนื้อปู
อืม รสชาติอ่อนๆอร่อยอร่อยหน่อยครับ
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวนะอ่า
ใหญ่กว่ามืออีกอ่ะทุกคน
อืม
นี่คือ 1,599 บาทเราจะได้คนละ1ตัวนะอันนี้เราเป็นซาซิมิเนาะ ชิมซาซิมิก่อน ดูดิ เดี๋ยวเยอะไป จัดเลย คือน้ำจิ้มเขาเด็ดด้วย
อ่ะลองตัวนี้ดิ
อันนี้ กุ้งมังกรอบชีส เห็นเปล่า มันแกะยังไงอ่ะ
ได้ไหม ว้าว อืมเนื้อ
เนื้อเน้นๆมันร่อนมากอ่ะ
จัดไป
ก็จะกินแบบนี้เลย
เออ อืม
เยี่ยม
ตอนนี้เป็น <laughs> ไวน์ขาวแล้ว
ไวน์ขาวกับ sparkling
อืม
ไง
ชอบกว่า
เหรอดีกว่าไวน์แดง
ใช่ มีซ่าซ่าไม่เคยกินไวน์ไง
อันนี้เป็น sparkling
อ๋อ
ไวน์ sparkling wine ส่วนไวน์ขาวอีกอันนึง
อ๋อ กินไม่เป็น
อันนี้ปูดองปูดอง
เดี๋ยวลองกินแบบต้มดองละ
จิ้มแบบ
อืม
น้ำดองดีไหม
อร่อย
เหรอ
ใช่ อือหือ
เยี่ยมไปเล
ทุกอย่างลงตัว
ย มานะทุกคน คือหอยเป๋าฮื้อ
อร่อยมาก
เหรอ
คือร้านเนี้ยเด็ดตรงที่ว่า สดแล้วก็ ตัวพวกน้ำเนี่ยอร่อย
น้ำดองน้ำซอส
เนี่ยพวกน้ำดองพวกน้ำซอสเนี่ยเขาทำอร่อยจริง เด็ดจริงแล้วก็สด
มาต้องมา
ในส่วนของไวน์เขาจะเสิร์ฟให้เราเป็นแก้วนะคะ สามารถเติมได้ตลอดในระยะเวลา 2 ชั่วโมง จะเติมเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นเลย
มาจ้า ต่อด้วยกุ้งแม่น้ำ ดูไข่ดิ
นะ
มันใช่ไหม
อืม นี่แหละ
น้องหมี กินแต่ไข่กินแต่มัน
อืม
นะ มาต่อกันที่หอยนางรมซอสไวน์แดง
อันนี้ อันนี้ใหญ่ๆนี่เลย
อ่ะ
โอเคไป ใส่มะนาวนิดนึง โอเค
เออ
อันนี้ เครื่องเคียง แล้วก็ไวน์แดงใช่ไหม
ไวน์แดงราดลงไป
ซีฟู้ดด้วยไหม
ลอง ลุย
อืม
หวานไหม
อืม บีบมะนาวไปออกเปรี้ยวๆได้อยู่ได้อยู่ อร่อย
หอยนางรม เติมอีกนิด ราดลงไปจ้ะ จิ้มเยอะๆเอาแล้วนะ
เดี๋ยว
วีจะกินได้ไหมอ่ะ
มา
มันใหญ่เกินอ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกัน
อันนี้คือไซส์อะไรนะไซส์ L นะเนี่ย
อืม
<laughs> ใช้ปากหน่อยใช้ปาก อืม
อืม move on จากซีฟู้ดมาต่อกันที่ทุเรียน บุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะ เอาเม็ดใหญ่เลยจ้ะอุ้ย หอมมาก หอม อ่ะ ดี มาก สรุปร้านนี้เป็นไงบ้าง
สุดยอด
เยี่ยม เยี่ยมมาก
อะไรนะลาดพร้าว87
ใช่ ใครกำลัง
ถ้าใครผ่านมาทางนี้แนะนำ
อืม
ไม่ผิดหวังฮะ
ใช่ มากันนะทุกคน แนะนำเลย confirm อร่อยมาก
ครับ